ช่วงที่แล้วเราได้หมุนตู้ GachaGacha เลือกเมืองออกมาเป็นเมืองโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นครับเมืองแห่งทะเลที่เต็มไปด้วยวัตถุดิบอร่อยๆมากมาย และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาลุ้นกันแล้วครับว่าคุณมะตูมและคุณจันจิจะได้วัตถุดิบอะไรมาทำอาหารไปชมกันเลยครับ
เอาละครับกลับเข้าสู่รายการกาชากาชาท้าอร่อยซีซั่น 2เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าลูก
กาชากาชาท้าอร่อยซีซั่น 2
GachaGacha สีแดงเนี่ยจะซ่อนวัตถุดิบจากโอกินาวาอะไรไว้ไปชมครับ
ครั้งนี้ขอแนะนำเนื้อวากิวของจังหวัดโอกินาวาซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะคิวชู เนื้อวากิวเป็นอาหารญี่ปุ่นยอดนิยมที่โด่งดังระดับโลก ความจริงแล้ววัวสายพันธุ์ญี่ปุ่นเป็นสัตว์ที่ชอบอากาศอบอุ่นที่โอกินาวามีอากาศที่อบอุ่นดังกล่าวทำให้วัวไม่เครียดกินหญ้าได้เต็มที่และเติบโตได้ดีจนกลายเป็นเนื้อวัวคุณภาพเยี่ยมรสอร่อยนุ่มลิ้นแต่ไม่มีไขมันมากเกินไป ในการประชุมสุดยอดโอกินาวาที่จัดขึ้นในปี 2000 เมื่อเนื้อวากิวโอกินาวาถูกเสิร์ฟในงานเลี้ยงอาหารค่ำที่ผู้นำของแต่ละประเทศมารวมตัวกันผู้เข้าร่วมทั้งหมดต่างชื่นชมและชื่นชอบกันอย่างมากทำให้เนื้อวากิวของที่นี่กลายเป็นที่รู้จัก ในบรรดาเนื้อวากิวของโอกินาวาที่ที่คุณจะสามารถลิ้มลองเนื้อวากิวชั้นยอดก็คือร้านอิชิกาคิโยชิดะตั้งอยู่ที่อาซาบุจูบังโตเกียว ร้านอาหารแห่งนี้ได้รับมิชลิน1ดาวติดต่อกันเป็นเวลา 3 ปีแล้วครับและมีเสน่ห์อยู่ที่อาหารที่ทำมาจากกระทะเหล็กซึ่งเชฟเจ้าของร้านผู้ซึ่งฝึกฝนฝีมือมาจากโรงแรม 5 ดาวหลายแห่งเป็นผู้ปรุงเอง ที่ร้านนี้นะครับจะใช้เนื้อวัววากิวพรีเมียมจากฟาร์มคิตาอูจิเกาะอิชิกาคิซึ่งถูกเลี้ยงบนเกาะอิชิกาคิโอกินาวา วัวที่ถูกคัดสายพันธุ์มาเป็นอย่างดีจะถูกเลี้ยงโดยใช้เวลามากกว่าปกติ 1 ปีการเลี้ยงดูที่ใช้เวลานานมากขึ้นจะมีผลดีอย่างไรต่อคุณภาพของเนื้อวัวไปฟังคำตอบกันครับ
赤身の旨味がちょっと深みが出まして、あと脂質がこうすっきりした油質に変化していきますので、バランスがもう絶妙な感じです。
北内プレミアムビーフは脂の融点がとっても低いので、サーロインを食べた時の脂っこいとか、もう一口二口でいらないわっていう感覚がまずないということが大きな特徴になると思います。
ไม่ว่าอย่างไรวิธีปรุงอาหารที่ดึงเอาความอร่อยของเนื้อพรีเมียมเหล่านั้นออกมาได้ดีที่สุดก็คือการย่าง นำเนื้อวากิวที่หั่นออกมาไปย่างไฟอ่อนๆบนกระทะเหล็กให้ครบทุกด้าน จากนั้นก็ค่อยๆย่างต่อไปด้วยอุณหภูมิต่ำๆอีกประมาณ 1 ชั่วโมง กระบวนการเช่นนี้จะทำให้ความชุ่มฉ่ำของเนื้อถูกกักเก็บได้เต็มที่และสามารถดึงรสอูมามิของเนื้อออกมาได้สูงสุด หลังจากนั้นจะย่างต่อด้วยเตาถ่าน รอบนี้จะย่างด้วยความร้อนพร้อมกันทั้งชิ้นเพื่อให้ผิวเนื้อด้านนอกกรอบ เมื่อย่างครบ2 ครั้งเนื้อย่างกระทะเหล็กของร้านอิชิกาคิโยชิดะก็เสร็จสมบูรณ์ การย่างด้วยเตาถ่านจะกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ภายในเนื้อวัวเนื้อด้านในฉ่ำส่วนด้านนอกก็กรอบอร่อย พอใช้มีดหั่นก็จะเห็นเนื้อด้านในเป็นสีซากุระสวยงามครับ และนี่ก็คือการย่างด้วยความสุกระดับแรที่ออกมาเป็นแบบนี้ได้ก็เพราะว่าย่างด้วยความร้อนต่ำไปก่อนทีแรก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ タイの皆さん、沖縄の和牛を使って美味しく調理してくださいね。せーの、
ススナครับ
スースーナか。
โอ้
อ๋อ
ย
นี่คือเนื้ออิชิกาคิจากโอกินาวาดูสีของเขาสิครับคุณ
โอ้ยไม่น่าเชื่อเลย
ไม่กินเนื้อใช่ไหม
ไม่กิน
งั้นใส่ถุงให้ผม2 ถุง เอาอีกแล้ว พกตะเกียบอีกแล้ว
ไม่กินเนื้อ
คุณเฟิร์น
แต่อันนี้มันต้องชิมหน่อย
อันนี้เชฟคำมูลเป็นคนทำ
ใช่เฮ้ยเชฟข้าวมูลขอชิมนิดนึงได้ไหม อืม ฮ่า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 
โอ้โหเฟิร์น
เนื้อ
กินเนื้อถึงนี่เลยอ่ะ
มันอร่อยอ่ะ แต่ว่าไม่ได้ชิมคนเดียวตอนนี้เนื้ออยู่ด้านหน้าคุณจันจิแล้วคุณมะตูมแล้ว
ให้จันจิกับมะตูมลองชิมเนื้ออิชิกาคินะฮะจากเกาะโอกินาวาแต่ใครจะไปรู้ว่ามีเนื้อวากิวดีๆอยู่บนเกาะนี้
ไม่แทบจะไม่ต้องเคี้ยวเลยอ่ะ แทบ
จริงป่ะ
มันไหลลงคอเลยอ่ะ
เฮียซองเนื้ออิชิกาคิเนี่ย
ครับ
มันพิเศษยังไงจากเกาะโอกินาวา
เนื้อเขาเนี่ยจะนุ่ม
นุ่มมาก
กินไปเนี่ยละมุนลิ้นมากเลยที่สำคัญถ้าสังเกตดูนะ
ถูก
มันจะมีมันน้อยมากกว่าวัวที่
ใช่
มันเป็นมันกำลังพอดีพอดีพอมันมาโดนทั้งมันทั้งเนื้อด้วยมันสีมันกำลังลงตัว
จังหวัดอื่น ใช่แล้ว ใช่ครับ และนี่คือความพิเศษนั่นเองครับผม
โอ้ แล้วเชฟขมูลทำสเต็กเป็นสไตล์สเต็กใช่ไหมฮะ
ก็อิชิกากิสเต็กครับผม
อิชิคากิสเต็กน้องจันจิชิมแล้วเป็นไงครับอุ้ย
อ่ะ
กินหรือยังอะทำไมอยู่ดีๆมันหายไป
มันยังไม่มีนะคะมันยังไม่มาเลยอะยังไม่มาเลยค่ะทำไมมันไม่มีทำไมเอาจานเปล่ามาให้จริงคะจริงไม่เข้าใจเลยอะ
ยังไม่ได้มาใช่ไหมเนี่ย อยู่ดีๆมันหายไปทั้งชิ้น
เอ้ยแต่ทำไม
เมื่อชิมเนื้อวากิวแล้ว มันละลาย
เป็นยังไงมะตูม
คือบอกเลยว่าเนี่ยเหลือไว้3ชิ้นชิ้นหนึ่งเก็บไว้ให้ผัวคนที่1อีกชิ้นหนึ่งเก็บไว้ให้ผัวคนที่2
หรอและอีกชิ้นหนึ่งก็คือเก็บไว้ให้ผัวที่เพิ่งเจอเมื่อคืน
ไม่เล่นแล้ว
พอได้ชิมอ่ะน้ำตาจะไหล กัดลิ้น
เดี๋ยวต้องมาดูแล้วแหละว่าเขาจะรังสรรค์เมนูอะไรแต่มันต้องมีคอนเซปต์ไง
คือมันไม่ได้ง่ายนะกับการที่เราได้เนื้อชั้นดีวัตถุดิบที่ดีไปแล้วเนี่ยแล้วพอเราเอาไปทำเนี่ยสิ่งดีๆต่างๆเพราะมันถูกปรุงแต่งเยอะไปเนี่ยมันจะลดคุณค่าหรือเปล่าอันนี้ต้องระวังให้ดีๆและที่สำคัญวันนี้เนี่ยทั้งสองทีมจะต้องแข่งขันกันภายใต้คอนเซปต์ที่ชื่อว่า Premium Camping Food อ่ะยังไงเวลาในการทำ
ทั้งสองทีมมีเวลาในการทำ 45 นาทีนะครับเชฟไม่มีสิทธิ์ปรุงไม่มีสิทธิ์ชิมและไม่มีสิทธิ์มุดไปใต้โต๊ะเพื่อชิม
และไม่มีสิทธิ์โกง
ไม่มีสิทธิ์เตรียมมาจากบ้าน
ขอโทษนะ
ฝั่งนู้นทำบ่อยเหรอคะ
ขอโทษนะถ้าตั้งกติกาอย่างเงี้ยพวกเรากลับเลยก็ได้
อยู่ก่อน
เราตั้งใจมาโกง
เขาอาจจะไม่ทำก็ได้อ่ะแต่เดี๋ยวเราจะต้องมาแข่งขันกันแล้วทั้งคู่พร้อมไหมคะ
พร้อมไหมครับ
พร้อม
ได้เวลาท้าอร่อย
ซอยไอ้นี่ก่อนซอยให้เป็นแบบ ซอยจากตรงนี้ซอยจากตรงนี้
สเต็กของเราเนี่ยจะเสียบไม้เป็นพอคำพอหยิบกินคำนึงแล้วก็กินได้เลยอะไรประมาณนี้นะคะ
ยากจัง มาค่ะ
ไม่ได้ยากมากแต่มันจะยากตรงขั้นตอนการแล่เนื้ออะไรประมาณนี้อ่ะเริ่มเลย
จับมีดให้สั้นเข้ามาหน่อยนึง
แค่นี้ก็ไม่ได้แล้ว
นี่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้หั่นตะไคร้ทำไงรู้ป่ะหั่นจากปลายก่อนแม่กำลังจะบอกให้หั่นอย่างนี้นางเอาอย่างนี้ เอาเนี่ยมีดดีกว่า ซอยเอ้ยที่แบบบางๆซอยถี่ๆเลยซอยถี่ๆที่บางๆลูกบางๆบางๆโอเค
เฉือนแค่ครั้งเดียวนอนมีดค่ะ
นอนมีด
ใช่ค่ะเฉือนแค่ครั้งเดียว
มือสั่นมือสั่น
ใจเย็นๆหายใจเข้าลึกๆใช่หายใจเข้าลึกๆ
ๆหายใจเข้าลึก
จันจีเชฟไม่เอาเลือด
ฮะ
กรีดไปกรีดไปกรีดต่อไปไม่เป็นไรค่ะแล้ว
แค่กรีดเนื้อไม่ใช่กรีดร้อง
ตอนที่หั่นเนื้อสไลด์ความรู้สึกคือเอาลมปราณทั้งหมดจากบนลงล่างล่างขึ้นบนแล้วก็ลงไปสู่มีดเสร็จแล้วเนื้อก็ขาด
แม่คะมะตูมคะวัตถุดิบพรีเมียมของเราเนี่ยวันนี้เนี่ยเมนูที่เราจะเอามาทำมันจะเป็นแนวไหนคะ
แคมปิ้งเนี่ยมันก็จะต้องเอาสมุนไพรต่างๆที่หาได้ตามนั้น
ค่ะ
เอามาทำ
มันจะเป็นแนวไหน western ไหมหรือว่ามาไทย
ไทยดีกว่า
เนาะเพราะเราอะไทย
ใช่เรามีเป็นแบบเนี่ยอันนี้เขามีความแซ่บแต่แม่มีความละมุน
คุณเห็นแนวทางของเชฟที่ดูแลคุณแล้วคุณว่าอาหารคุณวันนี้จะออกมาเป็นยังไง
ออกมางงๆครับเพราะว่าผมทำอะไรไม่เป็น
คือเครียดมากพอรู้เลยว่าถ้าเกิดเราทำแบบเรียกว่าเตรียมขั้นตอนตั้งแต่การเตรียมเนื้อถ้าเกิดเราทำพลาดอย่างเงี้ย มันอาจจะออกมาไม่อร่อยเลยครับผม
ดึงขึ้นไปสุดแบบนี้อ่ะดูเชฟขอยกตัวอย่างให้น้องดู ตั้งมีดแบบนี้ครั้งหนึ่งใช่ไหม แค่ละสไลด์ปื๊ดมาแบบนี้ทีเดียว
ทีเดียวจบเลย
ง่ายจังเลยอ่ะ
สุดมีดเลยทีเดียว
สุดมีดทีเดียวเลยใช่
อะไรอ่ะจันจี้ เปล่าตกใจ
เสียดายถ้าทำพังขึ้นมาจะทำยังไงเนี่ย
กรรมการครับฝั่งนี้เขาจะเป็นแบบไทยๆสไตล์ camping เอา herb อะไรของคนไทยมาทำอาหารฝั่งนี้เป็นสไตล์ชาบูแบบ
มีสมุนไพรเครื่องเทศ
real ญี่ปุ่น
วายชาบู camping อุ้ยร้อนตลกใครเขาทำกัน
เขาไป camping ฤดูหนาว winter กำลังจะมา
ใช่ขอให้ฝนตก
เชฟสนใจหนูก่อน
อย่าพูดอะไรหล่อนทำไม่ได้หรอกอีจุ๊บแจง
หนูชื่อจันจี
จันจิหล่อนจะลนอะไรนักหนายิสนีเด็ก
อย่ามายุ่งทำของตัวเองให้ดีเถอะ
ฝั่งนี้นะฮะเป็นการปรุงซุปแล้วนะครับน้ำชาบูตอนนี้หอมมาก ผมก็เพิ่งรู้ว่าน้ำซุป
ฝั่งนั้นแหละ
ชาบูเนี่ยน้ำดำเนี่ยไม่ได้ปรุงอะไรยากมากนะ
ผิดด้าน ผิดด้านแล้วหนึ่ง
หวานไหม หรือว่าใส่น้ำตาลอีก
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อุ้ย
อุ้ยดีอ่ะ
แม่ดี
ดี
เอาแบบละเอียดเนาะ
ไม่ต้องละเอียดมาให้มี texture
โอเคให้มี texture
ให้มี texture เหลืออยู่น้ำ
ผ่านไป
ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาใส่หมด
15 นาทีแล้วครับ
ปลา
15นาทีแล้วนะฮะ คุณส้มคุณทำอะไรครับคุณเติมอะไรครับ
เติมน้ำเปล่า คือเอามาจากบ้านนะน้ำเปล่าเนี่ยน้ำเปล่านี้เตรียมมาจากบ้านเลย
<laughs> ข้างในมีอะไรหรือเปล่านะ
ไม่มี
ข้างในใส่ผงชูรสมาโอเคไหม
อืม ครับผม
ได้ไหม โอ๊ยตายแล้ว ตื่นเต้น
อร่อยแม่
อร่อย
ตอนนี้นะคะฝั่งนี้ทำการใช้เครื่อง blow torch นะคะในการเผาต้องการความสุกระดับไหนคะเชฟส้ม
ให้แค่ข้างนอกอ่ะเป็นสีน้ำตาล
เฮ้ย
เอ้ย